เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่สายของคุณเปากันครับสวัสดีครับเปา
สวัสดีครับพี่เก่ง
ครับผมคุณเปาตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
สุราษฎร์ครับ
อยู่
วันก่อนเพิ่งโทรไปหาพี่เก่งอยู่วันก่อนนะครับที่เล่าเรื่อง ที่ไปเจอเพื่อนที่เสียแล้วที่ตู้โทรศัพท์อะครับพี่
อ๋อ
เปาเองครับพี่เปาเอง
โอเคโอเคเปาสบายดีนะนักร้องคนดังของเรานี่เอง
<laughs>
อ่าฮะได้ครับเปามานะฮะพี่มีเวลาอยู่ประมาณสัก14-15
ครับผมพี่เก่ง
นาทีโอเคอยู่นะ
อ๋อได้ครับพี่ได้
ได้เลยครับเปามาว่าถึงเรื่องนี้กันดีกว่าครับคุยกับผี
ครับผม ครับพี่เก่ง
นะฮะเหตุการณ์ที่ไปเจอที่เพื่อนเป็นคนเจอ
ครับผม เพื่อนครับเพื่อนเป็นคนเจอพอดี
เพื่อนคนนี้สนิทกันมากไหม
สนิทมากครับเพราะเป็นนักดนตรีด้วยกันครับพี่เคยอยู่กันมาประมาณ6-7
อ๋อ
ปีแล้วครับรู้จักกันมาครับพี่
ครับผมนะเปามาว่าถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับไหนลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
ครับผม คือเรื่องที่เกิดประมาณสัก3-4 เดือนที่ผ่านมาเองพี่ไม่นานทีครับ
ครับ อืม
พี่เก่งได้ยินผมชัดนะครับพี่
อ่าชัดอยู่ครับผม
ครับผมพี่เก่ง แล้วก็ เพื่อนผมเนี่ยเขาวันนั้นเนี่ยเขาจะไป เขาเรียกว่างานทำบุญ100 วันนะครับพี่เก่ง
อืมอืม
งานทำบุญ 100 วันของเพื่อนนักดนตรีด้วยกันนี่แหละครับ
ครับ
ที่เสียชีวิตแล้วทีนี้เขาก็ทำบุญ100 วันตามประเพณีครับพี่
อืม
ก็คือจะมีการจัดงาน เพื่อนนักดนตรีเขาก็มากันเยอะแยะที่หลายๆวงมาช่วยกันเล่นในงานทำบุญ100
อืม
วันนะครับ
อืม
ก็ครบรอบ100 วัน แล้วทีนี้พอเล่นจนเสร็จ งานก็เลยประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆตีหนึ่งนะครับงานบ้านๆนะครับตามที่บ้านกินเลี้ยงกันที่บ้านครบรอบ 100 วันอะไรนะพี่
ครับ อืม อืม
เขาก็ นั่งรถกระบะกลับกันมา จากที่ชุมพรนะครับนั่งรถกระบะกลับกันมา
ครับ
พอกลับมาคือต้องบอกก่อนว่าบ้านงานเนี่ยงานที่ทำบุญ100 วันเนี่ยมันอยู่ในเป็นชนบทอะพี่
อืม
แล้วเข้าไปแล้วก็จะมีสวนยางอะไรพี่เก่งครับจะมีสวนยาง
อืม
ก็เสร็จปั๊บก็กลับมาระหว่างทางเนี่ยพี่เก่งเพราะระหว่างทางเนี่ยคือเพื่อนผมอะกับนักดนตรีประมาณสัก 2-3 คนคือไปรถกระบะตอนครึ่งกันพี่ข้างหน้าก็จะมีพวกผู้หญิงนั่งกันเต็มเลยพวกผู้ชายที่นักดนตรีก็ นั่งข้างหลังกัน
ครับ
พอกลับมาถึงมันจะเป็นถนนลูกรังอะพี่ถนนฝุ่นถนนบ้านนอกอะพี่พูดง่ายๆแล้วก็มี
อืมอืม
พอขี่ปั๊บมันจะมีแสงจันทร์อ่อนๆนะพี่แสงจันทร์ที่มันส่องสว่างให้เห็นคนในสวนยางคือสวนยางมันจะมองเห็นเป็นรูปใบไม้อะไรบ้างเนี่ยแล้วมี
อืม
พอมาสักพักครึ่งทาง ใกล้จะถึงถนนใหญ่แล้วพี่
ครับ
มันจะมีผู้ชาย ยืนอยู่
อืม
มันไม่ใช่คูน้ำที่เหมือนเขาใช้รถกรีดถนนแล้วมันเป็นร่องข้างทางอะพี่นึกออกใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
ยืนเท้าหนึ่งเนี่ย วางอยู่ใน ร่องน้ำรถก็เขียนเลยอีกเท้าหนึ่งยืนบนถนน
อืม
แล้วก็ยืนโบกมือเหมือนกับว่า bye bye ทีนี้เขาอะตัวเพื่อนผมเองโด่งเนี่ยนะตัวโด่งขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกัน
ครับ
เขาชื่อโด่งครับเพื่อนผมคนเนี้ย ตัวโด่งเองเนี่ยเขาบอกผมว่าเขาอะคิดว่านี่คือคนที่มากรีดยางเพราะช่วงนี้มันกรีดช่วงนั้นก็เขากรีดยางยังไม่ได้เข้าหน้าฝนดี
อ่า อืม
มันก่อนก็เรื่องก็เกิดก่อนที่จะมีพายุปาบึกครับพี่ไม่กี่ไม่เท่าไหร่
อืม
เสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรมากมายเขานั่งรถกันมาจนถึงบ้าน ทีนี้เขาก็ นึกเอะใจว่า มาคิดที่บ้านนะครับตอนถึงบ้านแล้วประมาณสัก เกือบตี 2 ตี 3นะเขาก็เอะใจว่าคนกรีดยางแล้วทำไมมันไม่มีหม้อไฟที่หัว
อืม
คือคนกรีดยางปกติเขาจะต้องมีไฟส่องเพื่อจะกรีดยางที่เต็งครับ
อืม อ่า ถูกต้องถูกต้อง
ครับผมแล้วก็เขาก็ ไม่พูดอะไรมาก จนเช้าเขาก็ทักไลน์ ไปหาพี่เต้ยพี่เต้ยนี่เป็นมือคีย์บอร์ดที่เล่นกับวงเดียวเขานี่แหละครับ
อืม ครับ
ครับพี่เต้ยแล้วเขาถามพี่เต้ยตัวโด่งเองเนี่ยรู้ที่ไปเนี่ย
อืม
นักดนตรีคนนั้นก็รู้จักกับพวกพี่เต้ยพวกนี้อีกทีหนึ่งเขาก็ไปด้วย แต่เขาก็ไม่ได้สนิทอะไรด้วยแต่ว่า
อืม
เขาจำเขาคงหน้าไม่ได้เขาก็ทักถามพี่เต้ยว่าพี่เต้ย เขาชื่อ ไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อคนตายนะฮะ
อืม
คนนั้นน่ะ รูปร่างยังไงแล้วพี่เต้ยส่งรูปให้ดูหน่อยได้ไหมลักษณะอะไรแบบไหนประมาณนี้พี่เต้ย
อืม
สักพักพี่เต้ย เงียบไปพักหนึ่งเขาคุยกันในไลน์ทักคุยในไลน์นะครับพี่ส่งรูปกลับมา
ครับ
โด่งบอกว่า วินาทีแรกที่เขาเห็นรูปนั้นน่ะ เขาถึงบางอ้อเลยพี่
อืม อืม
เขาถึงบางอ้อ คือแน่นอน เขาบอกว่ายังไงก็ยืนยัน 100% ว่า เขาบอกเขาไม่เคยเขาเคยเจอตัวเป็นของคนที่เสียเนี่ยแต่นานหลายปีแล้วแต่เขาจำครับคือว่าปัจจุบันนี้เป็นรูปร่างยังไง
อืม
เขาจำไม่ค่อยได้แล้วแต่เขาว่ารูปหน้ารูปพรรณสันฐาน ใกล้เคียงกับรูปที่ พี่เต้ยส่งมาให้
อืม
แล้วทีนี้จน คนนั่งคุยพี่เต้ยเขาก็คิดไปเขาบอกว่าเขาบอกผมนะว่าเขาคิดไปว่าคือกูหรือเขาจะคิดไปเองหรือกูจะคิดไปเองอะไรประมาณนี้พี่
ครับ
อาจจะเป็นคนกรีดยางก็ได้เขากรีดเสร็จแล้วเขาเก็บไฟไว้เขาจะกลับบ้านแล้วอาจจะได้เพราะมันตี 2ตีจะตี 1แล้วอะตี 1
อืมอืม
ได้มั้งตอนนั้นออกจากงานมาก็งานเลิกเที่ยงคืนกว่าๆพี่กว่าจะเก็บของอะไรกลับมา
ครับ
นั่งคุยกับเพื่อนฝูงอะไรกันอีกนะฮะ
อืม
สักประมาณ น่าจะ เขาบอกว่าทุ่มกว่า
อืม
บ้านเขาก็จะมีแค่หน้าบ้านนะครับบ้านของโด่งเนี่ย
อืม
หน้าบ้านของโด่งนะครับมีแค่หน้าบ้าน เขาก็นั่งแบบ นั่งเอากีตาร์โปร่งตัวนึงครับนั่งดีดแบบเหมือนประมาณว่าเขาเรียกว่าแกะเพลงภาษานักดนตรีเขาแกะเพลงเพื่อจะเล่นตามงานทั่วไปเพลงอะไรใหม่มาก็เอามานั่งแกะคอร์ดแกะร้องอะไรเนี่ยที่ปกติของนักดนตรีแล้วเรื่องปกติ
ครับ
เพื่อนเขาที่ เพื่อนเขาที่ไปกับเขาเมื่อคืนที่ไปงานทำบุญละวันด้วย
อืม
เดินเข้ามา แต่เพื่อนคนเนี้ยเขาอยู่ไกลจากที่เขาอยู่นะพี่เก่งอยู่คนละก็ห่างไปประมาณ
อืม
เกือบ 4-5 กิโลครับ
ครับ
แล้วโด่งบอกว่าเขาก็ถามว่า เอาจาก มาหาพี่เต้ยเหรอถึงเลยมาแถวนี้
อือฮึ
ก็คือแต่เขาไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนของจักรที่เดินมาขี่มานะครับพี่
ครับ
จักรเขาเดินมาเดิน ที่บ้านเต้ยอ่ะตรงนั้นอ่ะเป็นไอ้บ้านดูอ่ะ เป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ต้นเป็นคล้ายๆต้นมะขามอ่ะแล้วก็มีแค่ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ที่
อืม
เดินผ่านต้นไม้มาแต่เขามานั่งคุยทีนี้โด่งเขาคุยเรื่องเมื่อคืนที่เขาไปเจอมาที่ผมเล่าให้พี่เก่งฟังในช่วงแรกครับพี่
อืมอืม
ก็นั่งคุยกันคุยเขาก็คุยปกติทุกอย่างจากก็คุยด้วย
อือฮึ
จากคุยกับโด่งว่าจากเขาก็บอกว่าเขาโด่งบอกว่าจากเขาบอกโด่งว่าเขาก็เห็นเหมือนกัน
อืม
เห็นเหมือนคืนเมื่อคืนเหมือนกันแล้วโด่งก็เลยถามกลับไปว่าจัก แล้วใช่ไหม
อือฮึ
จักว่า 100% มั่นใจเพราะจักเองเนี่ยเขาสนิทกับตัวคนเสียคนที่เสียชีวิตไปครับพี่
ครับ อือฮึ
แต่นั้นก็นั่งคุยกันเสร็จ ก็ จักก็บอกว่าเดี๋ยวเขากลับแล้วถามเขาว่าขี้เกียจนั่งกวนแล้วเดี๋ยวโด่งขึ้นนอนแล้วเพราะว่า พออีกรุ่งเช้าตอนนี้ก็จะต้องออกไปเล่นงานกันอีกมีงานนอกอะพี่ไปเล่นดนตรีอีกครับ
อือฮึ
ก็คือจากเดินไปเนี่ย โด่งว่าไม่น่าจะถึง20 นาที
อืม
ไม่น่าถึง20 นาทีแล้วก็ มีเพื่อน ของโด่งเนี่ยครับ โทรเข้ามาที่เก่ง
อือฮึ
โทรมาถามว่า โด่ง มี ไม่ไปงานเหรอ
อืม
ไม่ไปงานศพเหรอ เนี่ยเขาไปกันหมดแล้วนักดนตรีเขาก็ไปกันเนี่ยไปหลายคน
อืมอืม
ครับ แล้วก็โด่งก็ถามโด่งก็ถามเพื่อนเขาคนนั้นกลับไปว่า งานใคร คือพูดภาษาเพื่อนอะงานใครกูยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อืม อืม
ไม่เห็นมีอะไรเลยเมื่อเที่ยงทักพี่เต้ยไปก็เห็นพี่เต้ยไม่พูดอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อือฮึ
แล้วเพื่อนโด่งนั้นบอกว่า เอามึงไม่ไปหาไอ้จักรเหรอไอ้จักรมันเสียแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้ โด่งมันก็อึ้งอยู่พักหนึ่งอ่ะพี่เล่าอ่ะนะอึ้งอยู่พักหนึ่ง
อื มๆๆ
สักพัก มันก็ถามกลับไปว่า
ครับ
เลิกจักเสียตั้งแต่ตอนไหน
อืม
เพื่อนบอกว่าเพื่อนมันที่พูดกับกูครับบอกว่า น่าจะประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงอ่ะเพราะว่าแฟนของจักรอ่ะโทรมาร้องไห้กับเพื่อนเขาที่โทรหาโด่งครับคนที่โทรหาโด่งอ่ะว่า
อืม
บอกเขาว่าตอนนี้ที่จักเสียแล้วคาที่เลยว่ารถแหกโค้งแล้วหัวไปฟาดกับ มันคือก้อนหินก้อนใหญ่อะพี่หินที่มันไหลลงจากภูเขาอะพี่
โอ้โฮ อืมๆๆ
คือหมายความว่า เฉลบโค้งแล้วก็ปักเลยพี่โป๊ะเดี๋ยวก็
ครับ
คือหัวนี่ไปเละไปซีกหนึ่งอะ
คอหักเลยเออ
ใช่ หัวระเบิดด้วยพี่หัวระเบิดด้วย
โอ้โฮ
แต่ทีนี้ จากว่าแล้วก็จากเขาบอกเพื่อนว่า มึงล้อเล่นเปล่าถามเพื่อนคนนั้นแหละว่ามึงล้อเล่นเนี่ยมึงเล่นอะไรตลกไหมเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็เพื่อนเขาคนนั้นก็ถามครับว่าทำไม
อืม
แต่ไอ้โดก็บอกว่าไอ้จักรเนี่ย เพิ่งนั่งกับมันเนี่ยเพิ่งกลับไปเนี่ยน่าจะไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยกลับจากบ้านมันไปเนี่ย
อืมๆ
นี่ มันก็ถามไปว่า ถ้าโกหกอะอย่ามาเล่นอย่างนี้
อือฮึ
ว่ามันไม่สนุกมาแช่งเพื่อนอะไรคือเพื่อนผมคนนั้นมันเป็นคนรักเพื่อนนะฮะ
อืม ครับ
มันก็อย่ามาแช่งเพื่อนถ้ายังไงก็ คือฝั่งนู้นก็ยืนยันมาว่า แน่นอน เสียแล้วเนี่ยพวกนักดนตรีรุ่นพี่ๆหลายคนเขาบางคนก็ไปถึงงานกันแล้วเขาไปที่งานกันหมดแล้ว
อืมๆ
ที่บ้านของจักรครับ
อืม
เพราะว่าทางแฟนคือแฟนของจักรนี่เป็นนักร้องเหมือนกันที่เป็นนักร้องหญิง
ครับ
แฟนจักรเขาโทรกระจายข่าวมาแล้ว
อืม
แต่ เขาก็เลยบอกว่าคนก็นั่งอึ้งสุดท้ายเขาบอกเขาเพิ่งรู้ว่าเขานั่งคุยกับจักรคือ คนโบราณบ้านผมเนี่ยเขาถืออย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดว่า คนที่เห็นผีเนี่ยบ้านผมก็คิดว่ามันเป็นคนที่มีเคราะห์กรรม คือกำลังจะมีเคราะห์มีกรรมอะไรพี่คิดเหมือนกันไหมแต่บ้านพี่เป็นอย่างนั้นไหมฮะ
อืม อืม ไม่นะ
แต่นี่ก็ผมตอนเป็นเด็กเนี่ยย่าผมจะบอกว่าถ้าแบบเราไปเห็นผีอันเนี้ย
อืม
เหมือนเราจะมีเคราะห์อะไรกันเนี้ยพี่มันความเชื่อที่
อืมอืมๆ
ส่วนตัวนะ
ครับ
ที่ฟังมา ก็ผมก็เลยฟังเพื่อนผมเล่าแล้วผมก็เอะใจว่า น่าจะเป็นเพราะเขาเห็นคนนั้นหรือเปล่า
อืม
แล้วมันจะ เพราะคนนักดนตรีคนที่ไปงานแล้ว100 วันก็ รถเสียหลักเสียชีวิตเหมือนกันที่
อืม
คนที่ไปทำ100 วันนะครับ
ครับ
นี่ครับเรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่เก่ง
อ๋อเหรอเออ
พอดีเพื่อนเล่าให้ฟังก็เลยว่านึกได้ไปเล่าที่ไอ้เพื่อนที่เดอะช็อตฟังดีกว่าเพราะว่าเรื่อง
เออๆ เออๆ
มันซับซ้อนแล้วพี่สองโทษเลยอ่ะ
เออ
มันน่ากลัวดีผมว่ามัน
โอ้โฮก็เป็นหลังหงายท้องตึงเหมือนกันนะ
คือถ้าเป็นผมก็หายท้องนะเพราะว่า
อืม
ตอนที่คุยทีแรกก็คุยปกติโด่งว่าคุยกันปกติอ่ะ
อืม
ไม่ได้มีท่าทีว่าจะเป็นคนตายหรือมันจะ
อืม
ไม่ได้มองว่าเป็นคนตายคุยปกติมันเหมือนที่เคยคุยกันทุกๆวันนะพี่
อืม อือฮึอือฮึ
แล้วคือเขาคือที่มันเขาบอกเขาโดนแน่ๆคือแน่นอนแล้วพบบ่ายโมงกับทุ่มนึงเนี่ยมันห่างกันหลายชั่วโมงพี่
อืม
เขาเสียตอนประมาณเที่ยงบ่ายโมงอ่ะ
ครับ
อันนี้มานั่งคุยกับโดงประมาณ ทุ่มกว่า
อืม
ครับประมาณนี้ครับพี่เก่งเรื่องที่เพื่อนเล่า
เหมือนไม่รู้ตัวเนาะเสียชีวิตแล้วตายโหงด้วยอะนะครับ
ใช่ ใช่พี่ใช่
นะครับเออแต่ก็แปลกเหมือนกันเนาะความคือพี่เพิ่งแบบเขาอาจจริงๆมันก็มันแล้วแต่สถานที่แล้วแต่บุคคลเหมือนกันเนาะคือ
อืม ใช่ใช่พี่
ความเชื่อของฝั่งทางบ้านเปาก็คือถ้าคนเจอผีแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคน โชคร้าย ดวงไม่ดี
ใช่มีเคราะห์หรือถ้าไม่เป็นอะไรก็ต้องไปทำบุญสะดอก
อืม อืมอืม
เคราะห์ไปวัดไปวาอะไรประมาณนี้
อืม
ที่ผมฟังจากคนแก่ๆเขาเล่ามาอีกทีนะพี่
นะฮะก็อาจจะเป็น
อันนี้เป็นความ เชื่อแล้วแต่บุคคลด้วยกันเพราะว่า
อืม
ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเป็นแบบไหนแต่ว่าไม่ได้งมงายนะแต่ว่ามันก็เชื่อบ้างก็ดีของแบบนี้มันก็ไม่ใช่เสียหายอะไรพี่
อืม อืม นะฮะบอกว่าว้าวมึงดวงซวยแล้วเจอผีหลอกอะไรเงี้ยบางคนก็โชคดีเจอผีหลอกเราก็นึกว่าโชคดียังไงว่าโดนผีหลอกอะไรเงี้ย
บางทีนะ เออใช่ใช่ใช่ อืม อืม
อ๋อเนาะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวประมาณหนึ่งนะเปา
ครับพี่เก่ง ครับผมพี่เก่งประมาณนี้ครับพี่
ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ออกเมื่อไหร่อะเนี่ย
ก็ประมาณอีกสักน่าจะเดือนอีก2 เดือนนะครับพี่กำลังจะทำเพลงมาครับผมพี่
อีก 2เดือนเนาะโอเคโอเควันไหนแวะมากรุงเทพมาคุยกันในรายการบ้างก็ดีนะ มาโปรโมทเพลงมาคุยกันหน่อยนะ
ครับครับพี่เก่งได้ ครับผมพี่เก่งได้ครับพี่
มีทัวร์คอนเสิร์ตอะไรบ้างไหมช่วงนี้
เรื่องนี้ยังพักอยู่ครับมีบ้างปะปายอะไรประมาณนี้ครับเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็กำลัง
อื มนะครับ
ทำเพลงอยู่ครับปล่อยเพลงนี้แล้วก็กะว่าดูก่อนว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะ ปล่อยเพลงต่อไปนะ
ได้ครับผม
ที่จะทำออกมาพี่เก่งขอบคุณ
ได้ไงเพลงเสร็จแล้วปุ๊บก็โทรมาคุยกันฝากเพลงกันอีกนะเปานะ
ครับพี่เก่งขอบคุณมากครับพี่
ได้เลยครับขอบคุณนะครับ
ครับพี่เก่ง
ครับผมสวัสดีครับ